ว่าไปไม่ควรนะมาจิกราคาลึกๆว่าไรลองลองก่อนตา ไม่กินเจ็บที่นะวันนี้นะวันนี้โคทุกใจกันนะโคนี้ ว่าแต่ว่าเราก็อ่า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 ถอยหลังโคถอยหลังโค ไอ้เด้งตกติมว่าไปที่ตรงนั้นนะว่าแต่ว่าแต่ก็ได้เสียนะว่าแต่ว่าแต่ก็ได้เสียนะ ไอ้ดำยืนอยู่กลางบอลนะตัวดำยืนอยู่กลางบอล ตัวแดงตกทิมตักใต้ไปที่นึงเนี่ยนะมีสะดุ้งนะอ่าเกี้ยววัวเดียวเกี้ยววัวเดียว มีดุงนะมีดุงนะ ลากาไล่ไปดำเลยนะลากาไล่ไปดำเลยดำต่อ ดำต่อนะดำต่อดำต่อไปไม่โกนนะ ตัวดำตัวต่อนี้นวดเล่มตรงหน่อยครับ ติดตี ส่วนตัวแดงนะหลังสัตว์คุมไปอยากขับเลือเสื้อไฟ ตัวแดงล่างบอลนะตัวแดงอยู่ล่างบอลนะกินนอนอยู่นี่นะ เกลียดไม่ได้แล้ว กำน้ำที่หน้ากำน้ำที่หน้ากำน้ำที่หน้า หัวซ่องใหม่นะหัวซ่องใหม่ กำน้ำไป ว่าไงดีนะแล้วมาจิกหน้าว่าไงดีนะ กำน้ำไป กำไปกำไป ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะดำต่อ ไอแดงบัดเข้าไปไอดำจี้เข้ามา ไอแดงนั่งสติได้ไหมเอ้ยเอ้ยเด็กครับเอ้ยไอดำอัดดำก้มมา ไอดำก้มมาดำจี้มาดำจิกหน้าวัวไปดำติ้มไปไอแดงดักเข้าไอดำจี้ดำติ้มดำติ้มดำอัด ไอแดงตัวดำต่อดำต่อดำต่อ ไอ้ ไอ้ขาพุ่งเลยไอ้ ไอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ดำได้ไหมเดี๋ยวดำได้ไหมเดี๋ยว ยอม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 นะพี่ ดำชนะนะดำชนะนะดำชนะนะไอ้